โอ้ ยังนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยครับพี่น้องฝนตกแห้งในรอบปีครับ เบิ่งหงเลยครับ พยายามตุ่มดักปลาครับพี่น้องแต่ไปหามือแล้วได้ถือว่า โอ้ฝ่าห้องวันหายเลยครับ พอดีเลยปลูก แตงโมครับ เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยลืมดับเครื่อง คือบ่เนาะ ใส่ตุ่มดักปลาทิ้งไว้ครับ หาอยู่หากินครับผมใส่ในสาเจ้าของครับหมานบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยยัง เฮ้ย สลิดครับผม เฮ้ย โอ้ ยังนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้โห โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย พอได้อยู่เด้อนี่ โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 ตัว ปาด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  โอ้ยสั่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย มานโอ้หาอยู่หากินบ้านเฮาเนี่ย พอได้นะครับเนาะ อุ้ย ฟ้าเหลื่อมครับพี่น้อง ที่แนวโอ้น้ำเต็มร่องนี้เลยครับ เละเป็นโจ๊ก โอ้ งานเข้า ฮึบ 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 เหยียบส้นตีนเจ้าของพี่น้อง โอ้ผู้ใดไทยหน้ามือดีสวยเลยเด้อ โอ้ความสุขแล้วครับผมพี่น้องความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเองครับผม บ้านหน้าครับผมสวน เกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้องบ่าวนองวัชรกร สร้อยจิตรครับผม เละเป็นโจ๊กครับ ผักติ๋วพี่น้องพอดีเลยเก็บผักติ๋วครับ ฝนมาอีกแล้ว ว้ายครับพี่น้องนี่หมานบ่ล่ะสุดยอดเลยครับ หาแนวใส่กันครับหมานหมาน หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกตัว หกตัวครับพี่น้อง หกตัว เทใส่ถุงปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แล้วไปอีกมือครับ ช่วงหากับเขาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องที่ล่าง ขู่เก็บผักติ๋วครับ ติ๋วกำลังงามเลยครับผม จากหลายต้นนี่กำลังปงยอดครับเห็นปะ จอดแล้วครับ เก็บไปแกงปลาครับ สบโอกาสพอดี นี่ครับผมครูไฟห้อง โอ้ ซุป ถ้ามันเป็นดอกนี่เอาไปซุปครับผม ผักติ๋วอ่อนๆเลยครับ ยอดเลย ถ้าปลูกกันได้เรากินอันนั้นแหละครับ ถือฝนมาพอดีเลยครับ ยอดอ่อนๆ คักเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผมเป็นคนมาผักติ๋วนั่นแกงเงี้ยงใส่สีแสบพี่น้องแกงเขียดเนาะ แกงเขียดหรือว่าปลาคอใหญ่ครับ เอาต้นอื่นนั่นนะครับ มันสิแก่ก่อน โอ้ตุ่มดักปลาเฮากะหามือเนาะครับเนาะ หามือได้6ตัวถือว่าสุดยอดแล้ว นี่นะครับผมบ่าวนองสิพาหาอยู่หากินบ้านๆเฮา บ่ได้รับแนวนะครับเด้อหากิน อยู่สวนเจ้าของครับ หม่องอื่นเศร้าหากินละ เมื่อย มาเก็บไปเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเด้อมันสิแก่ก่อนครับ หมองไม้เนี่ยครับพี่น้องหมองไม้เนี่ยเนาะ ปลูกไว้เฮ็ดแนวครับผมหาอันใดก็ให้มันได้อันนั้นครับ ต่อไปก็สิ ขยับขยายเดี๋ยวมาอยู่นี่แหละครับผมเพราะว่าทุกมื้อนี่ก็นอนอยู่สวนอยู่ครับพี่น้อง ไปครับไป หยอดไหม โอเคพี่น้องพอสำเร็จแล้วครับผม เดี๋ยวสำเร็จถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเองกินเอง ครับผมปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกโอ้พอหลวง ขันพอหลวง พระองค์ท่านยังอยู่นะครับผมโอ้โหเราสิ ให้เน้นพอเพียงเลยครับ ตุ่มดักปลาเฮาครับพี่น้อง ครับผมเอิ่นตุ่มดักปลาได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันไม่ได้ เป็นตุ่มแค่ว่านึงครับผมไม่ได้ คือไอ้นั้นนะครับอู้ บ่ได้คือบักสลัดได้ครับผมบักสลัดบักโง่ได้ พี่น้องพอกันคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์บาวนองแต่ก่อนใส่จิตนะครับพี่น้อง สิออกไปได้บอกแค่นั้นแหละ มันสิมาหลอกไหมครับผมเบิ่งว่า โอ้หากินหมานครับพี่น้อง หาอยู่หากินหมานเฮา สุดยอดแล้วครับ ไปครับไป ไปพี่น้องไป ฝนแห้งโผดจะออกไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะช่วยออกไปยังไงเนาะ เอาไปแกงปลาครับผมโอ้ หามือ สุดยอดมานๆครับ ไปได้บ่ไปได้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 ฝนตกแห้งแล้วมันดินแกนครับโอ้โห โอ้ปัดเบิ่งว่าฝนหน้าโมง ฝนบ่ตกดนเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยอันนี้ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันครับผม อย่าหักโหมหลายเด้อพี่น้องเด้อ มืดตึบครับผมฝนตก3รอบวันนี้ครับ อิหยังก็ดีเมิดครับพี่น้องฝนตก ชุ่มช่ำครับ